สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะหากท่านนะคะรู้จักคนที่เกิดใน ลัคนาราศีเดียวกันกับท่านหรือราศีเดียวกันกับท่านนะคะ ฝากแชร์ให้เขาได้รับชมคลิปนี้เช่นเดียวกันกับท่านด้วยค่ะเพราะเขาจะได้รับสิ่งดีๆได้รับสิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเช่นเดียวกันกับท่านนั่นเองนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ สำหรับท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะมาฟังกันค่ะดาวราหูย้ายรอบนี้หรือว่าครั้งนี้นะคะ จะ ส่งผลดี จะให้โชคให้ลาภ ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ด้านใดบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ ดาวราหูย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะปี 2568 ลากยาวไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะ และการเปลี่ยนแปลงของ ชาวราศีเมถุนในครั้งนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ชาวราศีเมถุนเตรียมตัวรอได้เลยนะคะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน หลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปทั้งที่ท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะตั้งใจที่จะหาอะไรใหม่ๆทำตั้งใจที่จะเปิดโลกกว้างละเริ่มที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆละ เริ่มที่จะศึกษาหาความรู้กับอะไรใหม่ๆแบบจริงจังละ นะคะบางท่าน สิ่งที่ท่านตั้งใจที่จะทำเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้ท่านนั้นเหมือนกับว่าชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งบางท่านจะมีลักษณะที่ว่า ไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนนะคะคือพูดง่ายๆอยู่ๆก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน นะคะ ราหูจับเปลี่ยนเลยไม่อยากเปลี่ยนแต่ เหมือนโชคชะตาแบบ จับเปลี่ยนนะคะท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะจะเริ่ม นับจากวันที่ท่านได้รับฟังเป็นต้นไปให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะว่า ชีวิตของท่านเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่นะคะ บางท่านก็เริ่มศึกษา หลัก พระพุทธศาสนาแบบ จริงจัง เริ่มที่จะ เรียนรู้อะไรใหม่ๆแบบ เอาจริงเอาจังมากขึ้นนะคะ ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย หลังจากที่ดาวราหูย้ายครั้งนี้ และจะเป็นการเดินทาง ที่ไกลกว่าปกติ บางท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงถึงขั้นที่ว่า อยู่อีกภาคภูมิภาคหนึ่งหรือจังหวัดหนึ่งท่านอาจจะต้องย้ายไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งไกลกว่าเดิม ข้ามจังหวัดข้ามภูมิภาคหรือบางท่านจะได้ไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะท่านจะมีการเดินทาง ทุกรูปแบบ และการเดินทางของท่าน จะเป็นการเดินทางถ้าท่านใดที่เป็นการเดินทางเพื่อเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานเปลี่ยนสิ่งต่างๆมันจะเป็นการเดินทางที่ดีขึ้น ชีวิตของท่านจะพลิกฟื้นนะคะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ บางท่านจะได้ไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงานเดินทางเพื่อศึกษาหาความรู้ หรือบางท่าน ตั้งใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยอมที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆ ไปเริ่มต้นกับสถานที่แห่งใหม่แบบที่ท่านนั้น จะดีกว่าเดิมนะคะขอเรียนให้ท่านทราบล่วงหน้าเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของท่านการเดินทางจะดีขึ้น ท่านใดที่ กำลังวางแผนทำอะไรอยู่ท่านจะมีโอกาสได้เปิดตัวและการเปิดตัวของท่านนะคะ จะนำพาให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จ หลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป คนรักและเมตตา เหมือนมีณในตัว เหมือนมีของดีอยู่ในตัว ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนก็ตามคนจะรักและเมตตาท่าน อยู่ในที่ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะ เมตตาส่งเสริมนะคะ ที่ผ่านมาผู้หลักผู้ใหญ่มักจะมองข้ามความสำเร็จของท่าน ต่อให้ผลงานโดดเด่นผู้ใหญ่ก็มองข้าม โดนตัดหน้า โดนแย่งผลงาน จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็เหมือนมีเหตุบางอย่างให้ท่านนั้นไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะคะหลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไปท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การทำงานของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิม ท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นะคะมีข่าวดีๆด้านการงานเกิดขึ้น รายรับมากขึ้น แต่ท่านจะ กลายเป็นคนที่มีเครดิต คนจะไว้ใจ คนจะเชื่อถือ คนจะเชื่อมั่นในตัวท่านมากขึ้น คนจะเข้ามาหาท่านเยอะขึ้น และมาในรูปแบบที่คือพูดง่ายๆมันเหมือนกับว่า สมัยก่อนนะคะ ก่อนที่ดาวราหูจะย้าย คนเมิน คนไม่ค่อยที่จะเข้าหา แค่เดินเข้าไปหาเขาก็กลัวละ กลัวไปหยิบยืมเงิน กลัวไปขอความช่วยเหลือ แต่หลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาหานะคะ ญาติมิตรเพื่อนฝูงจะเข้ามาหา เข้ามาขอความช่วยเหลือ เพราะท่านจะเป็นคนที่ดูใจดี ดูน่าเชื่อถือ ดู คือพูดง่ายๆคำพูดของท่าน นะคะ จะดึงดูดคนให้เข้ามาหา คนเข้ามาขอคำปรึกษา คนเข้ามาปรับทุกข์ มีคนไม่สบายใจก็ ไม่รู้ละเขาเหนื่อยมาจากไหน เขาลำบากมาจากไหน แต่พอเขาเข้ามาหาท่าน เขาได้พูดคุยกับท่าน มันเหมือนกับว่าเขาได้รับพลังบวกดีๆกลับไปนะคะคำพูดของท่านจะสร้างพลังบวกให้กับคนรอบข้าง คำพูดของท่านจะทำให้ใครบางคน นะคะ ได้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย นี่แหละค่ะจะเป็น จุดที่ทำให้คนนั้นดึง จุดที่ดึงดูดคนให้เข้ามาหานะคะ แล้วทีนี้นะคะ เตรียมตัวรับมือได้เลยนะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเพิ่มมากขึ้น และไม่ว่าท่านนะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้ลงมือทำนะคะ หากที่ผ่านมาจะทำก็ไม่ได้ทำ ติดติดขัดขัด นู่นนี่นั่น เวลาไม่ให้นะคะ จังหวะไม่เหมาะ แต่หลังจากวันที่ 5 พฤษภาคมเป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนะคะ วางแผนและศึกษาเรียนรู้มา ท่านจะได้เริ่มต้นทำ แต่แนะนำนะคะ ให้ท่านค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่มนะ อย่าเพิ่งทำอะไรที่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าท่านยังต้องทำไปแก้ไขกับปัญหาไป อุปสรรคนั้นยังมีอยู่นะคะ ความสำเร็จของท่านจะไม่ได้มาง่ายๆค่ะ ชาวราศีเมถุน ท่านจะเหนื่อยก่อน เจอกับปัญหาก่อน แต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าความเหนื่อยของท่านนั้นจะนำความสำเร็จมาให้ การทำงานของท่านท่านจะสังเกตได้เลยว่าดูเหมือนว่าจะราบรื่นมากขึ้น ท่านใดที่ทำงานบริการทำงานกลางคืนนะคะ ท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการวางแผนใช้ความคิด ทนาย นายหน้าคนกลาง ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งโลจิสติกต่างๆ ท่านจะสังเกตเลยว่าการทำงานของท่านนับจากวันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้ เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ การดีขึ้นของท่านอาจจะไม่ทันใจสำหรับบางท่าน เพราะดวงชะตาของคนเรานั้นจะแตกต่างกันจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละท่าน แต่ท่านจะสังเกตเลยว่าท่านเริ่มที่จะค่อยๆดีขึ้น ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เถอะค่ะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีปัญหาเข้ามาหลังจากแก้ปัญหาแล้วมักจะประสบความสำเร็จ ท่านเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาคนจะเข้ามาหาคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ บางท่าน จะ ศึกษา ธรรมะมากขึ้น นะคะ วางแนวทางในการใช้ชีวิตมากขึ้น เดินทางสายกลาง เริ่มมีสติ เริ่มที่จะคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ บุตร ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน คู่ครองคนรักสามีภรรยา จะกลับมาให้การช่วยเหลือ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงิน บางท่านชีวิตพลิกฟื้น หนี้สินบางอย่างจะหมดไป นะคะ ได้รับการสนับสนุน มีข่าวดีบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ วาจาที่พูดออกไปมักจะได้รับประโยชน์กลับมา การติดต่อสื่อสารการพูดคุยมักจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใดก็ตามนะคะ ขอบอกให้ท่านนั้นได้รับรู้เอาไว้เลยนะคะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนดีที่ถูกใจ และ มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มาด้วยความเพียบพร้อม ท่านจะได้เจอคนดีๆนะคะ มาช่วยส่งเสริมสนับสนุนท่าน จากการย้ายของดาวราหูครั้งนี้ หากท่านมีเรื่องฟ้องร้องนะคะ มีคดีความ ท่านจะ เป็นฝ่ายชนะทุกสิ่งทุกอย่าง จะมี คำว่าโชคดีเกิดขึ้น มิตรสหายคนรอบข้างคอยช่วยเหลือ ได้ไปยังสถานที่ที่สร้างพลังบวก ได้ไปในที่ที่ท่านไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าก่อนว่าท่านจะได้ไป นะคะ เหมาะแก่การเปลี่ยนแปลงนะคะ บอกได้เลยว่าเหมาะแก่การตัวเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยตัวเองเหมาะมากนะคะ เพราะดาวราหูเขาไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซาก เขาจะชอบอะไรที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ทำงานกับชาวต่างชาติต่างภาษาบอกได้เลยว่า งานของท่านปังมากนะคะ การติดต่อจะประสบความสำเร็จทำอะไรก็ราบรื่นขึ้น และต่อมานะคะ ไม่ว่าท่านนั้นจะขอความช่วยเหลือจากใครมักจะประสบความสำเร็จ หากท่านมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำ นะคะ มีไอเดียที่อยากทำให้ท่านลงมือทำนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลใจว่าท่านจะทำไม่สำเร็จ ขอเพียงท่านมีความมุ่งมั่นขยันอดทน บอกได้เลยว่าสิ่งที่ท่านตั้งใจนั้น ท่านจะทำสำเร็จแน่นอน 1 ปี นี้นะคะ 1 ปีกว่าๆ จะเป็น 1 ปีที่หลายท่านดวงชะตาจะเปลี่ยนไปนะคะ คำว่าเปลี่ยนแปลงไปหลายท่านนะคะ จะเปลี่ยนถึงขั้นที่ว่าท่านจะกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สิน คำว่าทรัพย์สินนี่อาจจะเป็น บ้านรถที่ดินอสังหานะคะ ถึงขั้นนี้เลยนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ท่านจะต้องใช้ความพยายาม หากมีอุปสรรค อย่าถอดใจ อย่าหวั่นกลัว จะทำอะไรให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุม อย่าประมาทก็พอค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ ให้ท่านอาศัยจังหวะที่ท่านมีเสน่ห์นั้น ทำสิ่งดีๆนะคะหมั่นทำบุญสร้างกุศล สิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้ท่านเดินขึ้นสู่ที่สูง ชีวิตของท่านหลังจากที่ดาวราหูย้าย จะเป็นการเดินขึ้นสู่ที่สูง กราฟชีวิตของท่านเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง บางท่านนี่ใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในชีวิตก็เป็นไปได้ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาว ราศีเมถุนทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ให้ท่านเริ่มและเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ และท่านจะดีขึ้นแน่นอน เปลี่ยนบุคลิก อยากเปลี่ยนงาน ท่านจะมีจังหวะได้เปลี่ยน อยากมีรายได้พิเศษ ท่านก็จะพบเจอช่องทางการหารายได้ อยากเป็นนายของตัวเอง เบื่อการเป็นลูกจ้าง ท่านก็จะมีจังหวะและโอกาสได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากทำแน่นอน ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับท่านด้วยนะคะที่มีความพยายามมากพอไหม ฉะนั้น สิ่งที่ท่านทำท่านจะต้องทำให้เต็มที่นะคะ อย่าทำแค่ครึ่งๆกลางๆนะ ถ้ามีใครก็ตามสนับสนุนส่งเสริมทำให้เต็มที่ สิ่งนั้นมันอาจจะไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของท่าน และจะนำมาซึ่งความสำเร็จ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ